เสือเขี้ยวดาบ versus เสือโคร่งไซบีเรีย ใครจะแข็งแกร่งกว่าและเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ สไมโลดอน หรือเสือเขี้ยวดาบ เป็นสัตว์ตระกูลแมวที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก เมื่อกัดเข้าไปที่คอเหยื่อ ก็จะทำให้เหยื่อนั้นมีโอกาสตายสูงมาก แต่อย่างไรก็ตาม สไมโลดอนก็ยังมีขนาดที่เล็กกว่านักล่าตระกูลแมวใหญ่ทั่วไป เนื่องจากมันมีขนาดเท่ากับแมวในยุคปัจจุบันเพียงเท่านั้น แต่ด้วยขนาดที่เล็กนี้ทำให้มันวิ่งได้เร็วและคล่องแคล่วว่องไวด้วยเช่นกัน หลังจากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์และโลกเข้าสู่ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็ได้มีนักล่าสายพันธุ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ด้วยเสือเขี้ยวดาบก็ถือเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นนักล่าที่โดดเด่นและอันตรายที่สุดชนิดหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ เสือโคร่งไซบีเรียเป็นเสือโคร่งสายพันธุ์ย่อยที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออก พวกมันเป็นหนึ่งในหกสายพันธุ์ย่อยของเสือโคร่ง ชนิดย่อยของเสือโคร่งไซบีเรียนั้นเป็นชนิดย่อยที่ใหญ่ที่สุดของเสือโคร่ง ก่อนหน้านี้เสือโคร่งไซบีเรียได้ตกอยู่ในสถานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่ด้วยกฎหมายที่คุ้มครองอย่างเข้มงวดทำให้จำนวนประชากรของเสือเหล่านี้นั้นไม่ลดลง และยังคงมีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นด้วย พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปความสูงและขนาดของเสือเขี้ยวดาบจะขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร และมีน้ำหนักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม ลักษณะเด่นของเสือเขี้ยวดาบที่ทุกคนต่างจดจำได้ก็คือ เขี้ยวคู่บนที่งอกพ้นริมฝีปาก เขี้ยวของเสือเหล่านี้จะยื่นยาวและโค้งไปด้านหน้าคล้ายกับใบมีด ซึ่งจะช่วยให้มันสามารถจัดการกับพวกสัตว์กินพืชหนังหนาที่อยู่ในตระกูลเดียวกับแรดและหมู ซึ่งมีการกระจายสายพันธุ์อย่างกว้างขวางในยุคไมโอซีน ขาของแมวเหล่านี้จะสั้นและหนากว่าแมวตัวอื่น นอกจากนี้พวกมันยังมีกล้ามเนื้อจำนวนมาก รวมไปถึงกระดูกที่แข็งแรงด้วย และในส่วนของหางนั้นก็จะสั้นกว่าแมวในยุคปัจจุบันมาก โดยทั่วไปเสือโคร่งไซบีเรียจะมีความสูงระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เมตร และสามารถหนักได้มากถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัม มันเป็นเสือโคร่งที่มีลำตัวใหญ่กว่าเสือโคร่งชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าแผ่กว้าง กรามใหญ่ ลวดลายน้อย และพื้นลำตัวจะเป็นสีเหลืองออกขาวมากกว่าเสือโคร่งชนิดอื่น สันนิษฐานว่าคงเป็นเพราะการปรับตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มีหิมะและความหนาวเย็นอยู่รอบตัว ในหลายวัฒนธรรม เสือถูกมองว่าเป็นวิญญาณสวรรค์ ในไซบีเรียและรัสเซียตะวันออก เสือเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พิทักษ์ป่า ชนพื้นเมืองในบริเวณนี้มองว่าเสือเป็นวิญญาณที่ปกป้องผืนป่า รวมไปถึงการรักษาสมดุลของธรรมชาติ พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน เสือเขี้ยวดาบนั้นแพร่หลายและใช้ที่อยู่อาศัยหลายประเภทเพื่อความอยู่รอด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเสือเขี้ยวดาบอาศัยอยู่ทุกที่ ตั้งแต่ทุ่งหญ้าสวรรณาไปจนถึงทุ่งหญ้าสเตป ป่ากึ่งเขตร้อน ป่าไม้ ที่ราบ ภูเขา และพื้นที่อื่นๆ สปีชีส์ต่างๆนะคะมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน และบางสปีชีส์ก็ประสบความสำเร็จ และแพร่หลายมากกว่าสปีชีส์อื่นด้วย ในอดีตเสือโคร่งไซบีเรียเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างขวางของทวีปเอเชีย แต่ในปัจจุบันเสือโคร่งไซบีเรียมีแหล่งที่อยู่อาศัยที่เป็นผืนป่าเล็ก อยู่ทางตอนเหนือของรัสเซีย ตามแนวชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นตอนเหนือ นอกจากนี้เคยมีรายงานว่าพบเห็นพวกมันในประเทศจีนด้วย โดยพบเห็นครั้งล่าสุดก็เมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่อยู่อาศัยหลักของเสือโคร่งไซบีเรียก็คือป่าไทกาหรือป่าหิมะ พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่รุนแรง ฤดูหนาวก็จะหนาวจัด และมีหิมะตกมากในช่วงฤดูหนาว ประชากรส่วนใหญ่นะคะอาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขา ซึ่งห่างไกลจากการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ โดยการเลือกที่อยู่อาศัยนั้น ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับความพร้อมของเหยื่อด้วย พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร แม้ว่าเสือเขี้ยวดาบอาจไม่ได้เป็นจุดสูงสุดของนักล่า แต่แมวเหล่านี้ก็ไม่ใช่พวกกระจอกอย่างแน่นอน เหยื่อหลักของมันก็คือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกีบเท้าขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์นะคะใช้วิธีที่แตกต่างกันสองวิธีในการระบุว่าแมวเหล่านี้นั้นกินอะไร อย่างแรกเลยก็คือ พวกเขาสังเกตจากฟอสซิลของสายพันธุ์เหยื่อ จับคู่กับรูปแบบการกัดของเสือเขี้ยวดาบได้ ส่วนอย่างที่สอง พวกเขาศึกษาไอโซโทปที่เก็บรักษาไว้ในกระดูก รวมไปถึงฟันของเสือเขี้ยวดาบ เพื่อกำหนดอาหารของพวกมัน และเมื่อใช้วิธีเหล่านี้ก็พอจะสามารถระบุเหยื่อของมันได้ นั่นก็คือจำพวกกระทิงโบราณขนาดใหญ่ อูฐยุคก่อนประวัติศาสตร์ เพคารี รวมไปถึงตัวนิ่มด้วย และเช่นเดียวกับเสือโคร่งชนิดอื่น เสือเหล่านี้เป็นสัตว์กินเนื้อ และจะกินแต่เนื้อเท่านั้น พวกมันเป็นนักล่าที่มีทักษะ และเดินทางไกลเพื่อค้นหาเหยื่อ วิธีการล่าของพวกมันจะใช้วิธีการซุ่มโจมตีเป็นหลัก พวกมันจะเข้าใกล้เหยื่อให้ได้มากที่สุด และจะกระโจนเข้าใส่เพื่อจับและฆ่าเหยื่อเหล่านั้น แมวเหล่านี้นะคะกินอาหารได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกวาง หมูป่า กระต่าย และแซลมอน พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร พฤติกรรมทางสังคมของแมวเหล่านี้เป็นข้อที่ถกเถียงกันเป็นอย่างมาก มีหลายทฤษฎีที่บอกว่าแมวเหล่านี้นั้นอาศัยอยู่เป็นกลุ่ม เนื่องจากมีนักวิจัยที่พบซากฟอสซิลของพวกมันเป็นจำนวนมากในพื้นที่เดียว ทำให้ข้อสันนิษฐานนี้นะคะค่อนข้างเป็นไปได้สูงมาก นอกจากนี้ลักษณะโครงสร้างของร่างกายที่หนาและบึกบึน ก็บ่งบอกว่ามันไม่ใช่นักล่าที่รวดเร็วมากนัก เสือโคร่งไซบีเรียเป็นสัตว์ที่รักสันโดษและไม่ค่อยพบอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ พวกมันมีอาณาเขตสูงมาก และอาณาเขตของพวกมันก็อาจยาวหลายร้อยตารางไมล์ และแม้ว่าเสือโคร่งไซบีเรียจะออกเดินทางเพื่อค้นหาเหยื่ออยู่เสมอ แต่พวกมันส่วนใหญ่มักจะออกหากินในพื้นที่ของพวกมันเอง หากมีเหยื่อเพียงพอ พวกมันก็จะไม่หนีไปไหน และจะไม่ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยจนกว่าอาหารจะหมด ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหากันว่า ระหว่างเสือเขี้ยวดาบกับเสือโคร่งไซบีเรีย ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ ในปัจจุบันสัตว์ทั้งสองนั้นไม่สามารถเผชิญหน้ากันได้ เนื่องจากเสือเขี้ยวดาบนั้นได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ในยุคของมันนั้น ก็ถือว่าเสือเขี้ยวดาบนั้นเป็นผู้ล่าอันดับต้นๆ ไม่แปลกเลยที่เราจะสงสัยว่าหากมันได้สู้กับเสือในยุคปัจจุบัน อย่างเสือโคร่งไซบีเรีย ซึ่งถือว่าเป็นแมวที่แข็งแกร่งที่สุด ผลจะออกมาเป็นอย่างไร เสือเขี้ยวดาบนั้นมักจะใช้วิธีการดักซุ่มโจมตี แน่นอนมันจะใช้วิธีเดียวกันนี้กับเสือโคร่งไซบีเรีย หากมันโจมตีได้สำเร็จในครั้งเดียว มันก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ในกรณีที่มันทำไม่สำเร็จ โอกาสก็จะตกเป็นของเสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งนั้นมีสมดุลของร่างกายและมีความเร็วที่เหนือกว่า นอกจากนี้ความจริงที่ว่าเขี้ยวของเสือเขี้ยวดาบนั้นมีความเปราะบางมาก หากทำการต่อสู้เป็นเวลานาน อาจทำให้เขี้ยวที่ยาวเหยียดของพวกมันนั้นหักได้ และถ้าหากเขี้ยวหัก เสือเขี้ยวดาบก็เหมือนแมวน้อยธรรมดานี่เอง มันไม่มีอาวุธ และไซบีเรียก็จะเป็นฝ่ายชนะทันที สรุปก็คือ เสือโคร่งไซบีเรียจะมีโอกาสชนะมากกว่า หากการโจมตีครั้งแรกของเสือเขี้ยวดาบนั้นพลาด และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ